เหรียญผ้าป่า หลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2530 มาแบ่งให้ทุกคนได้ไปบูชากันนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ทักมานะครับ